ห่างหายกันไปนานสำหรับเกม ผีไอติมภาคหก เพื่อน <coughs> ไม่รู้ป่านนี้เขามีภาคแปดยังนะ แต่กว่าผมจะกลับมาเล่นก็นานใช้ได้ เอาล่ะเราเข้าไปเล่นในโหมดผีกัน เพราะเราเก็บเนื้อเรื่องไม่ได้จะเก็บอันนั้นนะครับ ไปกันเลยดีกว่า โอ้โฆษณาไม่ข้ามนะ โอ้เห็นเวลาข้ามดีกว่า
I can tell for all that amount of
ฉันสามารถบอกได้เกี่ยวกับอาหารแล้วก็ท่อ
pipes where candy is cooked day and night, nonstop.
ที่นำทาง พวกเขาไปในแคนดี้คุกเดย์
Liz is hidden in that place for sure.
แล้วก็ลิสจะซ่อนอยู่ที่ปลอดภัยน่ะนะ
She's so sweet, she'll probably blend in with all that candy, though.
เธอ เนี่ย น่าหวานจังเลยนะ
Charlie could also be there.
ชาลีพวกเราควรจะฮะ
Mm-hmm. We need to reunite with everyone.
พวกเราเนี่ยจะต้องพา เพื่อนกลับมา
It's the only way to give Rod what he deserves.
แล้วเป็นทางเดียวที่ล้อเนี่ยจะหาย
You better stay focused, you hear me?
ดิสเว
Wait a minute.
เดี๋ยวก่อนนะ
Isn't that Charlie?
มันชาลีเหรอ
Yeah, that's Charlie.
ใช่นะมันชาลี
Where are my friends?
บางคำผมก็ไปว่า
Why don't they come rescue me?
เพื่อนของฉันหายไป ไหนทำไม พวกเขาถึงไม่มาช่วยฉัน
Well, seems like I will have to escape by myself.
บางทีฉันต้องหลบหนีด้วยตัวเองก็ได้นะ
At least this kitchen looks harmless.
ที่ เอ่อ
Maybe I could even eat some.
เอ่อห้องครัวนี้ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างใช้ได้ ฉันต้องการกินมากกว่านี้ โอ้พระเจ้า เฮ้ย อะไรอะ แมตตี้ แมตตี้ <coughs> โอ้ย
I think I think I need a plan.
ฉันฉันคิดว่าฉันมีแผนแล้วนะ แผนอะไรล่ะชาลี ต้องท้าตั้งหาไปกับเจแล้วก็นำพาเพื่อนเขามา ผมจะเล่นแบบแบบโก้นะครับผมอยากจะเล่นแบบโก้จริงๆอะไรอ่ะ
The most delicious ingredient in the world. Hey, little cook, be more careful with your food.
เฮ้ย อะไรอ่ะ กระดาษหนังสือพิมพ์น่าจะใช้การอะไรบางอย่างได้ หรือไม่ก็จะเป็นของลับ <coughs> โอ้ยโอ้ยโอเคมา
Good, good, good.
ดูคุณนั่นอ่ะ
I'm going to keep checking the cook.
อุ้ย ห้องคือสวยมาก อะไรอ่ะ ไข่ที่เจ็ด
Most delicious ingredient in the world. I think it smells pretty good.
ตั้ง อืม ทำความสะอาด สวยสวยสวย ก็ว่าอยู่ทำไม <coughs> ทำไมรถถึงไม่ไล่เองออก เพราะงี้เอง เห็นของตกเมื่อไหร่ เก็บทันที โอ้ไม่มีอะไรสนุกเลย พออยู่ในกวดโกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่ว่าเรามาเก็บเรื่องครับ ไม่ได้เก็บอย่างอื่น เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อโฆษณาใช่ มา กล่องที่เต็มไปด้วยไข่เหรอ ปัง อืม
I think it smells pretty good.
ปุ่มอะไรอ่ะ เหมือนเป็นที่ยกเครนนะ อะไรอ่ะ เล่นยังไงอ่ะ เอ้ย ผมว่าน่ายังไม่ได้ครับ เราต้องกลับมาไว้โอกาสหน้านะ อะไรอ่ะ มิลลอนนะครับ น่าจะสำคัญแย่เลย โอเค นี่ก็คือห้องตอนเริ่มต้นนะครับ ดูเจ้าหุ่นยนต์ตัวน้อย เก็บกุญแจบอร์ดได้ครับ น่ากลัวมาก มีปากคือ ไป อ่า นี่คือเป็นห้อง safe zone นะ แล้วก็ <coughs> มา เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว เลขหาเจ เจ เจ เจ
All good over there?
เออ นั่นแหละ
Perfect. We continue with the plan.
ฉันมีแผนนะ โอเค รับทราบรู้เรื่องฮะ คิดอะไรอยู่อ่ะ มาเรารอบนี้เรามาเรากันฟรีกันนะครับ โอ๊ย มาต่อ ได้กุญแจรถมา ได้กุญแจรถปั๊บหยุดเลยครับ ไม่ไม่ไม่ต้องทำบ้านแล้วล่ะ <coughs> ถ้าจะไม่ผิดกุญแจรถน่าจะต้องใช้ประมาณช่วงนี้ เออ น่าช่วงนี้แหละ ห้องรถครับ ห้องรถ รถก็ยังนั่งโง่เหมือนเดิมแหละ ลาก่อนนะรถคุง อ๋อ เนี่ย
Is anybody watching?
C E E B ฮะ โคตรกระจอกแล้ว พาส พาส
Is anybody watching?
เปิดโคตรง่าย <coughs> ถ้าเปิดได้เกมก็คือคงจะผ่านไปนานแล้วอะ ไม่เจออะไร โอเค ไปได้รหัสมาซีฟครับ ซีฟ ไม่รู้ว่าไปใช้ตรงไหนได้นะ ที่รู้คือวางไว้ก่อน อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่น <coughs> ไปเล่นชาลีต่อนะ มาชาลีรอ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 เลย ไปต่อเลยนาย
Jay, I'm still here. I- I'll do what I can.
มา
ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน
ใช่เหนื่อยแค่ไหนผมก็ไม่ค่อยเหนื่อยมากอะ <coughs> ผมว่ามันแปลกๆ
Yummy, yummy.
ฮะ มามามา โอ้โห <coughs> หาของไม่เจอเลยอะ จะดูคำใบ้นะ แต่ก็ไม่อยากจะดูมากเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวมันจะสปอยตัวเองไง Face to face ทางนั้นเต็มเหลือล้น เราต้องกระโดดลงไปด้านล่าง Residence R อ่ะมิสเตอร์ดี้ ขี่นี่ เฝ้าคอนพัน ไม่มีอะไรเลย เอามาดูดจุ๊บๆหัวพวกนี้นะ หน้ามันไส้จริงๆเลยเดินไปมา แก แกฟุตเหรอ อ่ะ ได้เหรียญมันครบแล้ว แต่ก่อนที่จะใส่เหรียญ โอ้ย อ่า นี่ ส่วนประกอบที่แท้จริงฮะ โอ้ ตึงจัด ห้อง ไปทางไหนต่อ นั่นคือคำถามสำคัญไปทางไหนต่อ หรือเรายังไม่ควรจะมาเวลานี้ถูกแล้ว หรือเราต้องลองเซตแท็บไว้ก่อนเหรอ <coughs> โอเค ดูดน้ำจุ๊บๆเลย แต่ระเบิดหน่อย
The most delicious ingredient in the world.
Good, good, good.
ดีดีดีเหรอ มีตรงนี้ตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย พอหนุ่ม เอ้าเหยียบหน่อยดิ เธอลงไปก็ไม่ไหวก็เลยเหรอ ย้ำเยี่ยม เพราะผมต้องเปลี่ยน สลับตัวละ
I think it smells pretty good.
Good, good, good.
กึดกึดกึดจริงๆนะ กู
Good, good, good.
กูจะหัวใหญ่เหลือเชื่อเลย
I think it smells pretty good.
ไม่มีใครแตะ เพราะผมวางผิดจุด
Yum, yum. The most delicious ingredient in the world.
ว่าแต่ห้องไหนห้องทัวร์ ห้องโทรสั่งอุปกรณ์อยู่ไหนอะ อันนี้ไง มาโทรหาเจก่อนแล้วกัน เจผมเดือนต้องช่วยคุณฮะ เฮ้ยเว้ยผมมีมีเรื่องให้คุณช่วยพูดผิด
Charlie, calm down. Everything is under control.
คลีปครับคลีป มา มาแล้ว มาแล้ว มาต่อ โอ้ย เข้าใจได้แหละว่าอยากวางโฆษณาไว้อะ แต่ แต่ก็วางแบบสองนาทีต่อครั้งอะแบบ เร็วไปไหมอะ เชฟเหรอ ไม่รู้ที่ผมเอาไปวางละ ไม่ติดครับน้อง ผมวางกันระเบิดเลย อ๋อซ่อนได้ ทำไมไม่งั้นเราไม่ลงไปตามคออีกรอบ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ มีห้องใหม่ว่ะ ห้องมิวเซียมอ๋อห้องเก่าห้องเก่า กว่าจะไปได้เนาะต้องไอใส่มันหลายรอบเลย มา มาต่อ โฆษณาก็เร็วเกิน ทำไมทางไม้ต้องเปิดประตูก่อน ต้องไปทางไหนต่อ อ๋อใช่เรามาทางนี้ นี่อะไรอ่ะ โอ้ย หาของอะไรไม่เจอเลย ต้องเรียกว่าเออคือแบบหาของใช้อะไรไม่เจอเลย แล้วนี่ก็นั่งคิดแผนอยู่
Oh, a rebel padlock. Hmm? No problem.
ฮะ
Jay, bring me these items. They don't have to be pretty.
อ้าวโอเค
Well, I think this'll help you. Take it.
ไม่แน่ใจนะ อ่านี่ไงมีเทป จะลองเอาไปดูข้างนอกดิเทปอยู่ไหม เทปไม่อยู่แล้ว เทปลม มา คีย์แท็บเล็ต เออ เออ ว่าจะใช้ตรงไหน ก็นั่นแหละคือสิ่งที่ผมถาม เอ้า ฮ่า ล็อกพิกอันเล็ก
That thing is good here.
โอเค เราจะไปไขล็อกอยู่ไหนเนี่ย แถวนี้ไม่ได้ขายล็อกเลย What What ทำไมล้มอ่ะ ไม่รู้สิแต่ที่รู้มันล้มก็ล้ม เฮ้ย ทำไรอ่ะ ชาลี
Yes, I'm on it.
เอาต่อหน่อย
The most delicious ingredient in the world. Tasty. I think it smells pretty good.
เร็ว โอ้ย ขอขอนี้ก่อนแล้วกัน
ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ลูกคือที่หนึ่งเสมอ
ใช่ ลูกคือที่หนึ่งเสมอ
กี้จึงให้ภูมิต้านทานตั้งต้นด้วยซินไบโอติกในนมแม่
นมแม่เลยเหรอ
ให้เขาพร้อมกับทุกก้าวในชีวิต
ตึงจัด
สำหรับกี้ ลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ
สำหรับกี้ลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ อาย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 าอ่าฮะ แล้วไงต่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาทำกันต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้งงมาก ไม่ได้สักแอกหนึ่งเลย เฮ้ยตรงนี้ผมไม่เคยมาเลย ขอขอสำรวจนิดหน่อยนะ นิดหน่อยนิดหน่อย ผมจะไม่มักง่ายนะฮะ แต่ก็มักง่ายไปหลายรอบแล้ว เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย เออ บล็อกอะไรนักหนา โอ้ย แล้วระเบิดนี้ยังไม่ใช้ เอาล่ะไปละ บาย